มาจ้า เช้านี้เราจะพามาดูวิธีการเก็บผักหวานนะคะ
อะไรเนี่ย มีคนแอบมอง
เก็บผักหวานเด้อจ้า นี่ยอดน้อย เฮาสิบ่ทันเก็บเด้อ สิเก็บยอดยาวๆ มัน เนี่ย อันนี้เก็บได้ เก็บแล้วอีกกี่วันแตกยอดนะเอิด
ประมาณ 4 วัน 4-5 วันนะ ตอนเนี้ย ตอนนี้น่าจะ 5
เก็บมื้อนี้แล้วอีก
5 วัน
อีก 3-4 มื้อเก็บอีกเทื่อนึง
ถ้าเกิดว่าหน้าหนาว หน้าแบบ หน้าที่นู้นอ่ะ
เก็บแล้วก็มัดยาง พอดีมือแล้วก็มัดยาง
มันจะรับเรา ให้เพิ่มมะนาวไป
ยอดสวยๆ นะคะ
เนี่ยใส่ตะกร้าไว้ ใครจะเอาก็บอก
ใครอยากได้ต้นกล้ากิ่งตอนบอกได้เด้อจ้า
น้าอือก็จะไม่ไหวแล้วนะ
ก็โค่นไอ้นี่ออก ถ้าแผงน้ำไม่ออกเลย
เดี๋ยวงวดหน้าอีโมไปโรงเรียนแล้วน้าอือก็จะหยุดนะ
เรียนจะเปิดเทอมอีกแล้ว
นี่เจ้าของสวน <laughs> เบิ่ม เบิ่มเจ้าของสวน
เทอมอีกแล้ว
สวนมาก็ถ่ายรูปมา
ปลูกครั้งเดียวเก็บได้ตลอดชีพนะคะ ยกเว้นเราจะเสียชีพก่อน <laughs> ยกเว้นเราจะเสียชีพก่อน บ่คือบักพริกเด้ เบิดอายุก็ปลูกใหม่ อันนี้ปลูกเทื่อเดียวเก็บได้ตลอด ใครสนใจกิ่งตอนต้นกล้าทักเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจ้าของช่องติดต่อกลับค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย